อ่าตอนนี้เราอยู่ที่หมู่เก้านะคะ ชุมชนของเราแบ่งออกเป็นสี่หมู่ด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นหมู่ เดิมทีนี่คือหมู่หกและหมู่เก้าหมู่เก้าพอพ้นเขตเนี่ยค่ะ เส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นหมู่สิบแปดแล้ว คราฟอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ อย่างเช่นข้าวเกรียบนี่ก็คือจะมีการแปรรูปนะคะ โดยเอาเผือกเอา เป็นขั้นตอนการมัดผ้า การมัดผ้านะคะบอกเลยว่า ถึงแม้ว่าเราจะทำตามแบบกันเนี่ย มันออกมาก็จะไม่เหมือนกัน ทำไมถึงไม่เหมือนกัน เพราะว่าน้ำหนักมือการมัดของแต่ละคนไม่เท่ากัน การพับของแต่ละคน พับเล็กพับใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็เวลาเอาไปแช่ใน สีธรรมชาติ แช่นาน แช่มาก แช่น้อยไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นลายที่ออกมาเนี่ยรับรองไม่เหมือนกันแน่นอนแต่ใกล้เคียงกันเท่านั้นเองนะคะ เราจะได้เป็นลายเขาเรียกว่า unique หนึ่งเดียวในโลกนะคะ ออกมาแล้วอย่างถ้าเรามีเหรียญบาท ถ้าเรามีหิน แล้วเรามีก้อนต่างๆนะคะ เราสามารถเอามามัดได้ มันก็จะเป็นลวดลายต่างๆนะคะ เหลือไม่เป็นในส่วนของขั้นตอนการมัดเนาะ ทีนี้จะบอกว่า จริงๆแล้วตอนนี้เรามีการพัฒนาเอาเอาใบไม้ เอาดอกไม้ มาทำเป็นเทคนิค eco print นะคะ ซึ่งเขาจะเอาใบไม้สักมา เวลาเราใส่แบบนี้ค่ะ เราก็เอาไม้เอาใบสักใส่ แล้วก็ม้วนม้วนม้วนเสร็จแล้วเราค่อยเอาไปต้มนะคะ อันนั้นเขาเรียกว่าเทคนิคการรวมผสมผสานระหว่างธรรมชาติกับศิลปะนะคะ ก็คือ art กับ culture นะคะ ทีนี้พอเราเอาไปต้มใบไม้อะก็จะติดอยู่ในเสื้อผ้าเลยนะคะ อันนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มัดแน่นๆนะคะ มันลอยคือทำไมจะต้องมัดตรงที่เรามัดอ่ะเราไม่ให้เราไม่ให้เอ่อน้ำมันเข้าไปนะคะ มันก็จะยังเหลือเป็นลายสีขาวอยู่ อ่านะคะ ทีนี้หลังจากที่เรามัดมัดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะเล่าไปถึงยาวไปถึงตรงโน้นเลยนะคะเอ่อเรามัดเสร็จเรียบร้อย เราเอาไปล้างทำความสะอาดนะคะพอล้างทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเอาไปต้มนะคะ เอาไปต้มสีธรรมชาติอย่างเช่นสีดาวเรืองนะคะ หรือสีอัญชัน หรือครั่งเปลือกครั่งเปลือกประดู่เปลือกฝางนะคะ เปลือกมะพูดอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งจะ
เราเอามาต้มเหรอคะ
อ่านะคะ
อ๋อ
สารส้มจะตัดใส่เลยไหมนี่ ใส่เลยค่ะ
อันนี้อันนี้คือสีเหลืองหลังจากที่เราล้างนะคะเราใส่ลงไปได้
จำของตัวเองให้ดีนะคะ
ของเรามีสาม
เลย ต้องปลุกช่วงแต่บางทีเราใช้ห้านาทีก็ได้
แล้วไปซักมันจะออกไหมคะ สีมันจะตกไหมคะ ระหว่างที่ห้านาที
ห้านาทีสิบนาทีได้ค่ะ เพราะว่าสีดาวเรืองนี้จะไว
อ๋อจะไว
อันนี้คือน้ำแรกอันนี้อันนี้ดาวเรืองค่ะ
น้ำดาวเรืองลูกน้ำดาวเรือง <laughs> ไม่ใช่ขมิ้น
อันนี้คือน้ำแรกนะคะน้ำแรกนี่สีเขาจะเข้มข้น
น้ำดาวเรือง
แล้วถ้าเป็นน้ำต่อไปนี่สีจะจะ drop ลงค่ะ ค่ะแล้วก็
มะพูดก็จะได้สีเหลืองเหมือนกันค่ะ
อ่ามะพูดก็ให้สีเหลืองแล้วก็เอ่อฝางค่ะ ฝางก็จะให้ตั้งแต่สีแดงไล่ไล่ไล่สีลงมา อย่างนี้เห็นไหมคะ สังเกตดินโคลนของเราไหมคะ ดินโคลนเราจะเนื้อละเอียดนุ่มมากนะคะ สามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ เวลาที่เอ่อลงไปเก็บดินเนี่ยค่ะ เราก็ต้องเอาขันห้าไปทำพิธีขอด้วยนะคะ
อะไรบ้าง
แล้วก็อย่างอย่างที่บอกเนาะถ้าช่วงงานศพเนี่ยค่ะ ก็เป็นว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยไปช่วยงานศพเขาก็เลยบอกว่าบ่ให้ท่อเสื้อบ่ให้ท่อสาดบ่ให้ท่อผ้าไหม บ่ให้ย้อมผ้า อ่ามันก็เป็นแบบนั้นทีนี้มันก็เลยกลายเป็นความเชื่อพอมาย้อมปุ๊บมันกลายเป็นแบบว่าอ่ามันสีมันไม่ติดบ้าง หรือมันด่างบ้าง ก็หลังจากนั้นมาก็เลย คือที่อื่นก็เป็นนะคะ อย่างคนภูเขาอย่างเงี้ยค่ะอ่าคนแม้วคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เราจะพาท่านไปดู อีกหนึ่งฐานนะครับคือฐานเสือกก
อ่า อะไรนะคะ
ในบ้านโคกเมือง
เอาเชิญเลยค่ะตอนนี้เรามาที่ฐานทอเสือกกนะคะ
ตำ บลจระเข้มาก อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
กลุ่มคนพิการนะคะ ตอนนี้นะ
เข้ามาชมด้านในกันนะครับ
นี่แหละค่ะดอกกระเทียมนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่รอต้อนรับทุกท่านใช่ค่ะลองกินดูค่ะ สนอมค่ะสนอมเตอร์ บานไหมคะบาน <laughs> คือดอกบานนะคะสนอมสนอม <laughs> ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับเสื่อกกที่แปรรูปแล้ว นะครับ
อ่านะคะ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ที่ฐานอ่าทอเสือกกยกลายกลุ่มคนพิการนะคะ เดี๋ยวจะ คุณยายคุณยายมาด้านนี้มาไปก่อนสักครู่เดี๋ยวได้ช็อปอธิบายทีเดียวนะคะ <laughs> อ้าวนะคะ เนี่ยค่ะ อ่ายายบ่ต้องใส่แว่นเลยค่ะ ช่วงโควิดนะคะ ทอได้คนละยี่สิบพื้น ค่ะแล้วกับพระหรือว่าคนจากทางอื่นนะคะก็มาเหมาไปเด้อค่ะ อย่างอย่างอ่าพื้นกี่เมตรเจ็ดเมตรนะยายเนาะ เพราะลูกค้าบางคนก็ไม่ได้ชอบสีธรรมชาติ แต่บางคนเขาชอบสีสัน เราก็มีทางเลือกให้กับลูกค้านะคะ อย่างชาวต่างชาตินี้นะคะ มาอ่าประเทศอะไรนะยาย ประเทศเดนมาร์กค่ะ เดนมาร์กนะคะ เดนมาร์กนี่ออเดอร์มาทีละหลักสองหมื่นสามหมื่นนะคะอ่าสั่งมาแต่ละรอบแต่ก่อนโควิดนี่เขาสั่งประจำแต่พอโควิดปุ๊บไม่สามารถที่จะส่งได้ คุณยายก็ทอทอทอไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะอยากให้อ่าลายต่างๆเนี่ยสั่งเป็นลายของตัวเองสามารถถ่ายรูปออกมานะคะ แล้วให้คุณยายทอได้ ก็จะแกะลาย มีลายอ่าลายด้านบนนะคะคือลายของท่านวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์เป็นคนออกแบบนะคะ ข้างบนนะคะ ด้านบนจะเป็นรูปปราสาทเมืองต่ำนะคะเออจริงๆแล้วเจ้าของอยู่นี่ต้องต้องให้เจ้าของมาบอกนะคะเชิญวัฒนท่านวัฒนธรรมหน่อยดีไหมคะ อ่าทำไมท่านถึงจินตนาการออกมาเป็นแบบนี้มีหลายคนถามหนูจะได้เอาเก็บเป็นข้อมูลด้วย
พื้นเมืองนะครับ โดยให้เป็นเขาเรียกว่าสินค้าทางวัฒนธรรมหรือ Cultural Product of Thailand นะครับ หรือ ซี พอ ที ดังนั้นเราก็นอกจากลายดั้งเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยเราก็อยากให้เป็นลายเอกลักษณ์ของ บุรีรัมย์ของเรานะครับ ก็คือ ข้างบนนั้นจะจะเป็นลายปราสาทเมืองต่ำแต่ว่าถ้าเราเอาเอาตัวปราสาทมาให้เห็นชัดเจนเนี่ยบางที เวลาคนเอาไปใช้เนี่ยก็แบบเหมือนเกรงๆในใจนะไม่ไม่กล้าเอาไปใช้ เพราะนั้นก็เลยออกแบบให้เหมือนเหมือนเป็นสัญลักษณ์กึ่งๆสัญลักษณ์นิดนึงแล้วก็ ตรงกลางนะครับจะเป็นรูปบารายนะเพราะว่าปราสาทขอมทุกแห่งจะมีบารายนะก็ก็ใส่ลักษณะบารายเป็นเหมือน รูปสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ตรงกลางนั้นผม อยากให้ใส่เลขหนึ่งไว้เพราะว่า บุรีรัมย์ของเรานั้นเป็นเมืองลูกหลานรัชกาลที่หนึ่งนะครับก็เลยใส่หมายเลขหนึ่งไว้นะครับส่วนข้างๆสองฝั่งนั้นก็คือ พญานาคนะครับเพราะว่าเวลาใน ปราสาทหินทุกทุกแห่งเนี่ยนะครับเขาจะมีเขาเรียกว่าบันไดพญานาคหรือสะพานพญานาคนะครับอยู่ด้านข้างเพราะนั้นก็เลยเอาเอาพญานาคเข้าไปใส่เพราะว่าทำทำไมต้องเป็นพญานาคนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ในประวัติศาสตร์ของเมืองในในแถบบุรีรัมย์หรือรวมทั้งแถบเขมรเนี่ยดั้งเดิมจริงๆของอาณาจักรฟูนันเนี่ยนะครับ นักบวชจากอินเดียที่เป็นพราหมณ์เนี่ยมาพบมาเจอชนพื้นเมืองที่นี่นะครับ ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองที่นับถือพญานาคดั้งเดิมนะเขาเรียกว่าเผ่านาคานะครับแล้วก็นักบวชอินเดียก็มาแต่งงานกับ ผู้หญิงเผ่านาคาแล้วก็สร้างเป็นอาณาจักรฟูนันขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นในแถบนี้จึงเห็นรูปพญานาค เยอะนะเพราะฉะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือเอาเอาพญานาคมาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับก็เลยออกแบบมาประมาณนี้นะครับเพื่อให้ สื่อความหมายถึงปราสาทเมืองต่ำด้วยนะครับถ้าดูอีกแบบก็อาจจะเป็นพนมรุ้งได้นะครับก็คือให้ให้รู้ว่าเป็นปราสาทหินนะครับแล้วก็มีบารายแล้วก็มีพญานาครวมทั้งมีสัญลักษณ์ของเลขหนึ่งนะเราเป็นลูกหลานรัชกาลที่หนึ่งก็เลยใส่เอาไว้นะครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ <laughs>